ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหัง
อาตมาเนี่ยขอดูพระที่พ่อหนุ่มเนี่ยคล้องไว้ในคอเนี่ยได้หรือไม่
ไอ้บอลไปตามหมอตำแยแล้ว
ชลอยจะมีคนมีบุญมาเกิด
อีก7 วัน ฉันจะมาพร้อมกับเงิน20 ช่างเป็นค่าตัวแม่ละมุด รัดประคตเส้นนี้ ข้ามอบให้เจ้าไว้ รักษาให้ดี รัดประคตเส้นนี้ สามเณรได้แต่ใดมาหรือ
ฉันทิ้งแม่ไปอยู่กับพระศาสนา แม่ไม่ยินดีกับฉันหรือจ๊ะ
เอ็งพูดถูก แม่ควรยินดีกับเอ็ง
โยมยายรักเณรต้องท่องไว้ เพราะเดี๋ยวนี้เณรโตอยู่กับพุทโธแล้วนะจ๊ะ
ต่อไปนี้จงเป็นขรัวโตของชาวบ้านเถิด
เป็นพระไม่ยุ่งส่วนพระ ไม่ยุ่งเรื่องของคนทำไม
โยมแม่ โยมแม่
หลวงพ่อเคยถามฉันว่าจะเรียนหนังสือถึงแค่ไหน
แล้วเจ้า จะเรียนถึงแค่ไหน
ฉันจะเรียนจนมีปัญญาเจ้าค่ะ
ขรัวโต ชื่อโต ก็น่าจะสร้างอะไรโตๆไว้บ้าง ให้คนได้กราบไหว้เคารพบูชา